ไม่รู้ตอนไหนเราจะได้ลงไปทำงานถึงถึงแถวใต้เนาะคุณแบบเนาะนานนะไม่ได้ไปง่ายหรอกแถวนู้น แถวอีสานยังไม่หมดเลยจิ้มบ้านไหนก็ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกบางบ้าน จิ้มบ้านนี้ไปเจอหนุ่มบ้านโน้นใช่ไหมเอสวาย จิ้ม จิ้มบ้านนี้ไปเจอหนุ่มบ้านโน้นใช่ไหมจิ้มบ้านโน้นไปเจอหนุ่มบ้านนี้ใช่ไหมอะไรนั่นแหละมันถึงมีอยู่ถึงมี <laughs> ขออภัยคุณยายจ๋า <laughs> นึกว่าไม่รับใช่ไหมนึกว่าไม่ไปหาเลยเนาะนึกว่าไม่ไปหาเนาะถ้าไม่ ถ้าไม่มีติ๊กเกอร์เนาะก็ส่งติ๊กเกอร์ให้ก็ได้เนาะ รับสายหมุนตลอดโอ้ เอาโทรมาให้ไปส่งรถรถส่งรถมอเตอร์ไซค์ เอาโทรมาให้ไปส่งรถมอเตอร์ไซค์รับสายก็หลุดเลยเนาะ มันก็หลุดตกเวทีเนาะเหลือประมาณสามนาทีเนาะเหลือสามนาที รับสายหมุนตลอดนะคุณแม่ก็ใช่ค่ะคุณยายบ้านเยอะบ้านเยอะ ครบหนึ่งชั่วโมงพอดีเนาะคุยไปคุยมา รับเป็นเพื่อนแน่บัวยืมบัวยืมเงินดอกบ้านรวย <laughs> คุณยายก็หมุนหมุนหมุน ก็เลยสองนาทีเนาะสองนาทีเนาะก็จะลงไหลเนาะขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจทุกคนท่านขอขอบคุณแอปไวเนาะขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณแหม่มเนาะที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆบ้านรวยซะเมื่อไหร่วะ <laughs> คุณยายก็พอได้เนาะคุณยายเนาะพอได้คุณยายมีอพาร์ตเมนต์อยู่สี่สิบห้อง ก็สู้ๆกันไปสู้ๆกันไป คุณยายก็สู้ๆสู้ๆไปไปมาเนาะไปไปสู้ๆ ใช่ไหมครับบ้านที่มี นกสองร้อย <laughs> ไปบัวถือไปบัวถือเหลือเวลาหนึ่งนาทีเนาะเตรียมเบิ่งเวลาก็ได้เลยเนาะเบิ่งเวลาก็ได้เลย เหลือเวลาหนึ่งนาทีเนาะหนึ่งนาทีเนาะ บ่ได้กินน้ำค้างตีเสียงแหบเสียงแหบเนาะ <laughs> ก็ต้องกินน้ำมะนาวน้ำมะนาว <laughs> คุณแม่ <laughs> ก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีเนาะเตรียมตัวเบิ่งเวลาก็ได้เลยเตรียมตัวเวลาก็ได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจลงค้าเจ้ารับเจ้าสิรับโทรศัพท์ เจ้าหนี้เจ้าหนี้โทรมาสองครั้งแล้วนะยังไม่รับสายเขาเลย ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามากลับไปกินเด้อน้ำมะนาวน้ำมะนาว <laughs> ก็ขอบคุณคุณแบมเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงขอบคุณแอดไวขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณแม่ไก่ขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะขอบคุณคุณพี่หญิงหนูเนาะขอบคุณกีตนาเนาะขอบคุณ บรรณอิสระเนาะขอบคุณมากครับที่มากำลังใจในเช้านี้เนาะเมื่อกี้เราก็น่าจะขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตทุกท่านทุกคนเนาะลงไลฟ์ก่อนในเช้านี้เนาะพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่เนาะที่เก่าเวลาเดิมน้ำค้างครับโอ้เนาะมาคุณแหม่ม <laughs> คุณแหม่มก็สี่ทุ่มเนาะบ้านของคุณแหม่มเนาะไปกำลังใจกันได้คุณยายก็สองทุ่มเนาะบ้านคุณยายเนาะ สองทุ่มสองทุ่มทีมงานของคุณแม่ละไมก็ หนึ่งทุ่มตรงเนาะหนึ่งทุ่มตรงเนาะขอให้กำลังใจกันได้ แวะเวียนให้กำลังใจกันได้ก็ขอให้ท่านทุกคนเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเด้อเมื่อกี้เราขออนุญาตทุกท่านทุกคนลงไลฟ์ก่อนเนาะหายไวครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มขอบคุณมากครับ ว่างๆเดี๋ยวแวะไปหาเนาะแวะเข้าไปหาเนาะคุณแหม่มเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มากำลังใจเนาะที่ตื่นทันวันนี้เนาะถ้าตะวันไม่ไม่ลนตูดก็ไม่ตื่นเนาะวันนี้เนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมากำลังใจก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ ถ้าว่างห้วย <laughs> ไม่ใช่ถ้าหายเจ็บคอนิดๆหน่อยๆเราจะแวะไปอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนแหละขอบคุณทุกกำลังใจครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ